ต้นกล้วยนะเห็นต้นกล้วยนี่ก็คิดถึงเมืองไทยเพื่อนๆใบกล้วยนะเอาไปห่อข้าวต้ม สวัสดีจ้าสวัสดีรอบสองจ้าเดี๋ยวจอยพาดูกล้าต้นกล้าไม้นะเพื่อนๆที่เขาขายในนี้จ้ะมีแต่สวยๆจ้ะอันนี้จ้ะคือเขาขายนะเพื่อนๆไม่รู้อะไรมั่งสามปอนด์เกือบสี่ปอนด์จ้ะเนี่ยนี่ก็สวยเนาะมีแต่ใหม่ๆแปลกๆจ้ะลาวินเดอร์จ้ะเขาขายเก้าปอนด์เพื่อนๆนะแพงอยู่ อันนี้ร้านไอ้คาเฟ่จ้ะนะร้านอาหารนี่อาหารจ้ะสั่งอาหารในนี้นี่จะมีพวกบรรดาลาวินเดอร์ขายเนี่ย อันนี้สิบห้าปอนด์จ้ะเนี่ยนะสิบห้าปอนด์กระถางละสิบห้าปอนด์ย่าจอยก็อยู่นู่นอยู่ดอกไม้เนาะอันนี้กระถางละแปดปอนด์จะไม่รู้ดอกอะไรเนาะจอยไม่เก่งเรื่องดอกมงดอกไม้ อันนี้ดอกลาเวนเดอร์ สีขาวจ้ะอยากดูจะไปปลูก Not tell me you want to go like that like a forest mom มันจะไปปลูกอย่างนั้นอีกไปนี่จะดูเพื่อนๆบรรดาดอกดอกลาเวนเดอร์ที่เขาขายนะ Nice for garden mom Bee like นะคลิปนี้ก็จะให้ดูอันที่เขาขายนี่แหละจ้ะนี่ในเนี้ยจะขายพวกยงพวกหญ้าพวกอะไรต้นกล้วยก็มีอยู่ในนั้นเดี๋ยวพาไปดูจ้ะเพื่อนๆมีต้นกล้วยด้วยเดี๋ยวรอให้เขาออกมาก่อน มันจะไปติดคนอื่นเขาเนี่ยจ้ะมีต้นกล้วยด้วยอันนี้ร้อนมากเพื่อนเอ้ยเกือบตาย very hot ร้อนร้อนเหลือเกินนี่ไงต้นกล้วยเพื่อนๆมีต้นกล้วยด้วยมาต้นกงต้นกล้วยเราจอยจะเอาต้นกล้วยให้ย่าอยู่ ที่ไปจอยแยกเอาไว้นั่นแหละจ้ะนี่ก็พวกมะเขือเทศจ้ะโอ้ยดกเนาะเพื่อนๆเนาะมันเป็น garden นะคลิปนี้คือคลิป garden นะเพื่อนๆนะคลิป garden ที่เขาแบบปลูกขายพวกพันธุ์ผักขายพวกอย่างนี้แหละเนี่ยต้นกล้วยนะเห็นต้นกล้วยนี่ก็คิดถึงเมืองไทยเพื่อนๆโอ้ร้อน ขนาดต้นกล้วยยังเอาไม่อยู่เลยเนี่ยใบกล้วยนะเอาไปห่อข้าวต้ม ไปเราไปดูข้างนอกกัน อย่าสนใจแต่ข้างนอกนะจ๊ะ ไม่ได้สนใจข้างในเลย ได้ละ What you have? That one.
Cauliflower.
The banana tree look like I have, Mom. Pardon?
Is yours big like that?
Before, yeah. When I put in a Toronto, it's big. But look nice นะเนี่ย Mom.
Yeah, it's very big, isn't it?
Yeah. ไปละสำรวจสำรวจแล้วจ้ะ You see that tomato?
Yeah. Yeah.
อันนี้ อันนี้ rosemary
I have, I have to cut mine. It's got too,
rosemary จ้ะ
got too big.
Got too big. They tell you look on about.
Yeah.
อันนี้จอยเคยมีอยู่นะเพื่อนๆนะ จอยถอนทิ้ง I have that before I give you ด้วยนะ Mom. I buy it and I want it.
Yeah, it's all down in the bottom garden. Did you sit, did you go down last night?
Yeah. No. I not went that way that way นะเดินออกมา ร้อนมากเลย หายใจแทบไม่ออกเพื่อนๆเฮ้ย ร้อน
I have some like that yellow
In where?
in the bottom garden.
Alright.
I, I'll take some up and plant it somewhere else, I think.
สีแดงสวย
Yeah.
ของจอยมันจะมีสีส้มไง อันนี้แต่สีเนี้ยสวย ร้อนมากจ้ะเพื่อนๆนะ จอยออกมานั่งรอย่าจ้ะ ย่าจอยเข้าไปจ่าย จ่ายเงินค่าต้นไม้จ้ะ จอยแกซื้อต้นไม้ไปปลูกจ้ะนะ จอยเลยมานั่งข้างนอกรอ โอ้ยร้อน หน้าไหม้อยู่เนี่ยจ้ะเพื่อนๆนะ นะ ร้อนจริงๆ แต่ก็คุ้มจ้ะนะ คุ้ม ในสิ่งที่แบบว่าเราจะทำเนาะวันนี้เนาะ ไปจ้ะ กลับบ้านกัน ได้ต้นไม้ไปละ ซื้อแต่ต้นไม้จ้ะย่าเนาะ คนแก่ก็ชอบธรรมชาติจ้ะเพื่อนมาจ้ะ พาย่ามาที่สวนจ้ะ นะสวนจอย Long time now you not come to my allotment. Yeah.
No, not been
Oh,
this year, not for what?
yeah. The first first time this year นะเนี่ย for this year.
Yeah. Um,
ปีอันนี้ก็มาครั้งแรกของปีนี้นะ
yeah, a long time. It's
Yeah.
eighteen months maybe.
เออสิบแปดเดือนจ้ะย่าบอกสิบแปดเดือน ก็ไปจากสวนก็มาต่อที่นี่เลยจ้ะนะ มาเอาต้นกล้าต้นกล้วยจ้ะ เอาให้ย่าไปปลูก ที่ว่าจอยได้ขยายหน่อเอามาให้ย่าแล้วเนาะ จอยก็พาย่ามาเอาจ้ะ เอาไปปลูกที่สวนหลังบ้านย่า จอยจะเปิดไอ้นี่ก่อนเพื่อนๆ เปิดรั้วก่อน ปิด ไปปิดให้ลูกสะใภ้อีกแล้วเดินมาละย่ามาถึงสวนลูกสะใภ้
Is this same?
Back you and then Granddad do for me and
Yeah, yeah.
yeah, have a look.
What's these, Jay?
Thai aubergine.
All right, okay.
บอกย่ามะเขือจ้ะ
Yeah.
Yeah, you can have a look. Walk around, have a look. อ่าตื่นตาตื่นใจสำหรับคนเฒ่าคนแก่จ้ะ แกดูไป เห็นไหม เข้าไปละ สอดส่องดูจ้ะ
Chili.
Chili จ้ะ เข้ามาดูสวนลูกสะใภ้ Chili มัน มันร้อนมากดูสิมันเหี่ยวเพื่อนๆ จอยจะรดน้ำสักหน่อย พาย่ามาดูมะคงมะเขือจ้ะ มะเขือไม่พอดูไอ้นี่ด้วย ดูไอ้นั่นไอ้นี่ของแกไปนั่นแหละจ้ะ จอยก็เลยรดน้ำเว้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกโตแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ลูกโตแล้วจ้ะ มาบอกออกไว้ข้างนอกรดน้ำมากก็ไม่ดี แต่อันนี้ต้องรดจ้ะ เพราะว่ารากมัน เขาเรียกอะไรนะ รากมันไอ้นี่ รากมันออกจากกระถางแล้วเพื่อน ดูสิยาตรงไหน You got some last my raspberry?
Yeah, nice.
Yeah, I will carry that for you. Look my tomato. Here the tomato in behind you.
Yeah,
Mm.
good. They're not English. Oh, the yellow ones.
The yellow one and this red one where I buy uh in B and Q.
Mm. All right.
Yeah.
They're cucumbers there.
Yeah. Mom, this flower. You want to get some? Oh, they're gone now. They they drop on the floor already.
I've not got anything to put them on. You got any little
No, no, no,
pot or anything?
no. They they gone. Look, they gone. Yeah, they gone now. สนใจดอกไม้ เก็บใหญ่เลย ยากอะจอยก็จะถืออันนี้ให้แกจ้ะ แกหิ้วไม่ไหวหรอกหนักจอยจะหิ้วให้แกใส่ในรถมะคุงมะเขือจอยเพื่อนๆ You got some, mom? ก็จะปล่อยมันอยู่ข้างนอกอย่างนี้แหละจ้ะนะ You got some?
Yeah.
That mean, mom, that mean what I'm talking about you. ให้ย่าดู mint. That one where I take from school. Can you smell? Pick it, pick some.
Oh, this mint.
Yeah. Mint, mint อะไรของแกนั่นแหละ เรียกไม่ถูก No, pick, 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 pick. No, get it.
What to take home?
No, pick and smell.
Mm-hmm.
Mm.
Can.
You see different, isn't it?
Yeah, I don't know what it smells like.
Smell like uh, Lime.
Lamb. Hmm.
อืม
I don't know what I've done with my keys. I don't know if I've put them down somewhere.
What is key in your hand?
Oh, they're there. Oh, I was busy looking for something to put this in, wasn't I?
<laughs> Forget.
Oh dear.
ลืมไปใหญ่ละย่าฮะหน่อยหากุญแจไม่เจอกุญแจอยู่กับมือตัวเองนะฮะ The my cherry tree, you see, it's a cherry tree, Mom.
Yeah.
Yeah, and it's a blueberry. Oh, got one blueberry ready to pick now, look.
All right. Pat's got some blueberries.
Yeah, you have who who got some blueberry? Pat, you have to ask Pat.
Pat, she not got any fruit on yet. Her son bought her
อืมเอ้ย taste nice.
some plants.
อร่อยอยู่
Good.
First time I have I never have before.
Yeah.
เนี่ยจ้ะรดน้ำนิดเดียวพอ กลับบ้านดีกว่า ร้อนไหนนั่นนี่ Mom?
Yeah.
But too hot, too hot.
Too hot.
อืม You that my my lily, you see my lily?
Yeah.
อืม
Yeah, good.
Good.
Yeah,
กลับบ้านกันจ้ะทีนี้พาย่ากลับบ้านก่อน
okay.
ร้อนละ เดินแกก็มองนู่น Look at the blackberry, Mom, start coming up a lot in here. Have have a lot blackberry around here. อืมบอกย่าว่า blackberry เยอะจ้ะแถวนี้แกเดินออกหน้า แกจับนะเพื่อนๆย่าจอยอ่ะแกวัยรุ่นอยู่ ดูรองเท้าย่าจอยดิให้แกเปิดนี่หนึ่งอัน Thank you, Mom. ปิด Can you lock for me, please? จอยล็อกไม่ได้ จอยถือถุงอันนี้ให้แกอยู่นะเพื่อนๆนะ Can you Can you do it, Mom?
Yeah,
โอเค
done.
ไปได้แล้วย่าบอก กลับบ้าน จอดรถไว้ข้างหน้า ทางถนนใหญ่
All the hedges have grown up a lot, haven't they?
Yeah,
Yeah.
nobody have time to come to cut the why be like that.
Yeah.
Yeah. ร้อนมาก เหมือนกับเหงื่อจะไหลร้อนกว่าเมื่อวาน It's hot than yesterday นะเนี่ย Mom.
I think so, yes.
<sighs>
Feels very hot.
Yeah, you you sweat, you burn. Same me, my face burn, your face burn. <laughs> Okay, we after going say bye bye, Mom.
Bye, bye, bye,
Bye. ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะจ๊ะเด้อขอบคุณค่ะ
bye.
bye.